ฮัลโหลสวัสดีครับ เอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอด part ที่ เจ็ดนะครับ โอเคครับ เราก็จะเอาชีวิตรอดต่อนะครับ เออ part เจ็ดแล้วนะครับ โอเคผมนะ MKOOSSEFGTV เอาชีวิตรอดนะ ครับ อะไรวะเนี่ยที่ว่างเลยน้อย โอ้ไม่มี เสือ โอเคโอเคโอเควันนี้
โอ้นอนดีกว่า
เราจะทำอะไรเหรอครับ เราจะมา
กัปตันฟ้าไปเมื่อเช้าเองยังไม่ตื่นเลย อ๋อขอโทษครับ
เราจะมา อ่า ค่อนข้างไปขุดฐานกันเนาะ พอไปลงฐานกัน เฮ้ย ไปขุดฐานกันไม่ใช่ไปลงฐาน ให้โอ้ย มันมันนั้นรู้ไหม การมองไกลไม่ต้อง แล้วก็เปิดอันนี้ อันนี้แค่ระดับนี้พอ นะ เปิดแล้วสุดผมก็หิวตายสิ โอ้ย คอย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  คัน โอเคโอเค เป็นมันฮอตมาช่างเถอะ เจอฐานตรงนี้พอดีนะครับปึ๊บ ปึ๊บ แล้วคุณตรงนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ซีดนี้เนี่ยเอาไปใช้ครับซื้อซีดก็ อ่า ซีดใครอยากได้ซีดนี้ครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เออ คำอธิบายครับมันอยู่ในคำอธิบายเนาะ ก็มันอยู่ในคำอธิบายเนาะ นะครับ อยู่ใน คำอธิบายอยู่ในคำอธิบาย seed แต่ผมก็บอก seed ไปแล้วครับใน น่าจะ part แรกอะผมก็ให้ seed ไปแล้วแต่สำหรับคนจะ คนเออไม่อยากไปดูคลิปคลิปอันนั้นแรกเนาะ part แรกครับก็ คำอธิบายนะครับอยู่ในคำอธิบายเลย ครับ เราใช้นี้ดีกว่า ใช้อันใกล้ฟังเตียว เราเราเป็นคนที่แบบ ไม้ล่ะ โอ้ นับ นับนับกดขุดไป กระดาษนะครับ รีบไปเถอะ รีบไปรีบไป ปุ๊บ ผมเออจะมา ขุดเอ่อ rest ขุด redstone นะครับ red redstone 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 นะครับเออ มันเกิดไอ้อย่างขึ้น เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย อ๋อนะอย่างนี้ไปไปอย่างนี้ ต้องเขียนนี้เลย ครับ ต้องพิมพ์อย่างนี้เลย ที่แห่งนี้ มี มี ฮีโร่ บาย บายบาย ไม่ใช่มีฮีโร่บาย ที่แห่งนี้มี ฮีโร่บาย เมื่อกี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ผมเบิร์นไปปั๊บ ปั๊บ ตรงนี้ปั๊บ มาปั๊บ โอ้โห ตรงนี้หายอ่ะ ฮีโร่บายชัดๆ ชื่อคลิปนี้ต้องแบบ เกี่ยวกับฮีโร่บายแน่ๆแต่ตรงนี้ เหล็กสำคัญกับชีวิตผมมากๆ เหล็กก่อนดิ อันนี้ก็ ครับ จ้า จู เอ๊ะเมื่อกี้ตาฝาดเมื่อกี้เกือบเห็นเพชรแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บมาปึ๊บมา
ฮัลโหล
ครับกดหินไปเป็นหน้าไป
ฮะ
ไปนะ
บอบอบ่มีหยังจักอย่าง
แต่ไม่ ฮิสนะ อ๋อ หีบสระอีนะต้องออกเสียงว่าหินนะ
ฮะ
หิน เออไม่ใช่นะ
บ้านนี่แล้วเขาจะมาหอด
โอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เออหอหีบสระอีนะ หินไม่ใช่
เออเออ
โอ้ย
เออ อยู่นอน
เสียง มันแปลกๆนะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้แปลกๆนะปั๊บ ไม่แปลก นะ นับอ่าโอเคไม่มีอะไรขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปนะครับ จะมีที่เชื่อมต่อเยอะ เชื่อมต่อเน็ตไวไฟไหมครับอ่า ไม่ใช่อย่าเลย เขา กดฮีโร่บายแบบ ไปเลย โอ้โห ไม่ได้เลย อุ้ยฮีโร่บายจะมานั้นเปล่าวะ แบบวุ้นขับลาวาอุ่น ผมนี่ฟ้องแอดมินเลย เอ้ยช่างเถอะไม่มีแอดมินนี่หว่า อ๋อไม่ได้หลง ไม่ได้หลง ตอนแรกนึกว่าหลง เดี๋ยวโอ้ เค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  get get ละ ลาพีสอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ลาพีสลาซูรี่นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ลาพิสลาซูรี่ชื่อเพราะว่ะ redstone ก็ชื่อเพราะทองก็เพราะเพชรไอ้ diamond diamond ก็เพราะนี่ เหล็กก็เพราะ เออ charcoal กับถ่านก็เพราะ อย่าหลง เออไม่ได้หลงตรงนี้ใช่ไหมทางกลับ ทางกลับบ้านเองดิ เสียงคำงานปั๊บปั๊บ ต้องการเหล็ก อืมทำไมต้องเป็นแบบนี้วะ เอ้ยอยากโกรธอยากแร่อยากเกรียนนะ
ตัวที่สองมีของใช่ไหมแก
เอ๊ะจะ เอ๊ะลืมไปต้องใช้นี่เออที่คุณ
มันเป็นเรื่อง
จะตายแล้วจะตายแล้วเฮ้ย
เนี่ย
จะตก
อะไรต่างหาก
เฮ้ยในตัวมีไก่
ไม่เห็นเขาไม่เคยเห็น
ไม่ได้หลงหรอกทางเงียบทางกลับ
มีเพื่อนสาวเพื่อนรัก
เออชุ
อุดหนุนไอ้กุ้งนี่ไง
ตัวเพื่อนสาว
เฮ้ย
เอาไอ้กุ้งไงเพื่อนรักผมน่ะ
เฮ้ยหลงจิ เหล็กขอไปเอาเหล็กก่อน
ไอ้กุ้งนะ ที่มันอยู่ ขอนแก่นโคราช
เออ ดีจริงๆเออที่ขุด ที่ขุด
ไม่มีสัญญาณ
ช่างดีจริงๆ
ไม่มีสัญญาณแบบพื้นบ้าน เพื่อนรักผมมาสมัยเรียนปริญญาด้วยกัน
แป๊บขอเอาลาพีสลาซูรี่ก่อน ขึ้นไป
นี่ไง
ไปเอาทอง แต่ตัวนี้หลงว่ะ
เหมือนเดิมทุกอย่างไม่เปลี่ยน
เมืองนี้หลงอะครับ
สมัยไหนก็สมัยนั้น
เอ้ยเจออืมตรงนี้คุณเหล็ก
อืมเก่า แต่ลูกสาวเอาไหมนี่ลูก ไม่มั่นกันแล้วด้วยนี่ เอาไหมนี่นี่
แล้วก็นะครับก็
ลูกสาวนะ
ไหวละ กดไปนะครับปั๊บ ปึ๊บแชร์ ไปไปไปขึ้นไปขึ้นไป จำทางขึ้นตัวเองไม่ได้จริงๆว่ะ จะห้ามกลับไม่กลับกลับทางกำกับ กลับไม่ได้จริงๆอ่ะ อ่ะอ่ะ เอ้ยสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ไลค์ โอ้โหเมื่อกี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ขอโทษนะครับ ตายแล้ว หลอนละ ขอโทษนะ โอ้ ผม เมื่อกี้นี่มันแบบโอ้ แบบโอ้ ไม่อยากจะยุ่งไปแล้ว หลงอีกแล้ว ด้านนี้เปล่าวะ คุณคุณอ้อด้านนี้โอเคถูกแล้วถูกแล้ว อุดไว้หน่อยก็ดีนะ โอเคครับใครชอบ กดกดกดไลค์ชอบมากๆกดซับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายสำหรับ อ่ะขอลาไปก่อนครับ สำหรับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บาย เย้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